คะ
ใช่หนึ่งแถมหนึ่งถ้าคุณกดได้เอาเลยซึ่งหกสี่เก้าพี่อันลดให้เหลือห้าเจ็ดเก้าแต่ถ้าคุณลดได้อีกคุณมีคูปองคุณมีอะไรคุณใช้ไปได้เต็มที่เลยหนึ่งแถมหนึ่งทั้งหมด
โอ้
หนึ่งพัน ออเดอร์ วันนี้ตรงนี้เท่านั้น และในหนึ่งกล่องแบบนี้นะครับมีข้างในทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็นห้าซองด้วยกัน แล้วออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย แต่ไม่ใช่แกะแล้วกินนะจ๊ะอย่าสับสนถึงมันจะดูเป็นรังนกก็ตามแต่หลักๆมันเป็นสารสกัดจากรังนกนะครับแล้วสกอตเท่านั้นนะฮะอ่ะพี่พูดเลยนะที่พูดว่ารังนกในประเทศไทยสกอตเท่านั้นนะที่เป็นเจ้าของสัมปทานรังนกในภาคใต้มากกว่าหนึ่งร้อยเกาะคนอื่นไม่รู้มีเกาะเป็นของตัวเองเปล่าสกอตมีเกาะเป็นของตัวเองมากกว่าหนึ่งร้อยเกาะและเขาใช้รังนกเกรดพรีเมียมที่เขามีเนี่ยทำสารสกัดออกมานะครับซึ่ง
โอ้ โอ้โห โอ้โห
เรื่องของรังนกเนี่ยใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนหนึ่งคือเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนชัดเจนที่สุดแต่คนอื่นทำไม่ได้เพราะมันแพงแล้วเขาใส่ไฮยาลูรอนเนี่ยนะครับถึงแปดโมเลกุลคือเล็กไปถึงใหญ่เลยเพราะฉะนั้น
อืม
มันซึมเข้าไปในระดับเซลล์ได้แบบในทุกๆผิวในแต่สภาพผิวแต่ละคนนะครับแล้วก็ยังมีแลคโตโซมนะครับซึ่งนำเข้าจากเกาหลีใส่แบบฉ่ำๆเลยแล้วตัวนี้เป็น hydrogel นะคือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาหมดจริงๆ hydrogel เราเคยใช้กันใช่ไหมนะครับมันแบบดูดหน้าปุ๊บเลยแล้วมันไม่เปื้อนไม่ไหลไม่เยิ้มอะไรแบบนี้ happy มากพี่อยากลองใช้แล้วอยากจะบอกว่าลองดูเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ของคนที่ใช้เจ็ดวันเนี่ยเห็นความแตกต่างเลยว่าผิวมันฟูมันรู้สึกว่ามันฉ่ำมันวาวมันเงามันวับแวบแล้วก็มันมันมันรู้สึกแลดูตื้นเขินขึ้นสำหรับอะไรต่างๆที่มันเคยอยู่บนหน้าเรา
อืม ค่ะ
อยากให้ลองครับแค่เจ็ดวันก็รู้เรื่องแล้วถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องมาซื้อซ้ำนี่
อ่า
มั่นใจขนาดนี้เลยเชิดเชิดใส่แต่ถ้าคุณชอบคุณรีบมากดแต่ผมไม่รู้นะว่าณวันนั้นคุณจะได้
ราคานี้หรือเปล่า
แบบนี้แบบ ถูกอืม
เพราะว่าราคาวันนี้คูปองสามเด้งเลยค่ะจากสกอตจากเจนนี่ด้วย
ครับ
นะคะตอนนี้ก็คือเหลือแบบสี่ร้อยกว่าบาทแล้วได้หนึ่งแถมหนึ่งในไลฟ์นี้วันนั้นที่เจนนี่เจนนี่ไปขายที่รายการก็ไม่ใช่ราคานี้วันนี้ถูกมากอืม
ใช่หนึ่งแถมหนึ่ง จริง ถูกพี่อ่านพี่อ่านขอซื้อมาใช้เองนะกล่องแรกเขาให้ฟรีกล่องที่สองซื้อเขายังไม่ให้ราคานี้ตอนเขาบอกราคามาพี่บอกโอ้โหได้ขนาดนี้เหรอเขาบอกใช่วันนี้คืออยากให้ทุกคนได้ลองอยากให้ทุกคนได้ใช้อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวพอคุณติดใจคุณกลับมาเองหนึ่งกล่องเนี้ยได้ห้าแต่พี่อันอยากให้คุณใช้ได้เจ็ดอ่ะอืมทำไงดีอ่ะเพราะว่าตามตามที่เขาบอกจริงๆก็คือเจ็ดวันนะฮะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะของกลุ่มตัวอย่างอ่ะบอกว่าเห็นความแตกต่างเลยเพราะฉะนั้นก็กดกันไปก็ได้กันหนึ่งแถมหนึ่งแล้วไงนี่ไงก็ได้ใช้กันเห็นปะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม เลิศ
อ่ะเพราะฉะนั้นรีบกดกันเลย
แล้วอันนี้คือรังนกแท้รังนกจริงจังรังนกเยอะด้วยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสัมปทานเอง
ถูกต้องสกอตเท่านั้นและเขาคือจริงๆเขาไม่ต้องทำก็ได้อะแต่เขาเห็นว่าตรงนี้มันมีสิ่งที่มีประโยชน์แล้วเขาเจอแล้วเขาสามารถทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของผิวที่
โอ้โห ค่ะ
ที่ที่ราคานี้อ่ะที่คนอื่นทำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสดีที่เราได้เข้าถึงรังนกสำหรับบางคนจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวมาก
ค่ะ
แล้วนี่เป็นรังนกที่คุณมั่นใจนะว่า
ค่ะ
การเก็บรังนกมากิน หรือการเก็บรังนกมาสกัด ไม่ได้ไปกวนชีวิตนกนะครับบางคนบอกอุ้ยสงสารนกไม่นะเขาไม่ได้กวนวิถีชีวิตเลย แล้วถ้าเขาไม่เก็บรังนกจริง ๆ แล้วอ่ะนกมันจะไม่มันจะไม่ยอมอยู่รังเดิมแล้วมันจะสร้างรังใหม่ทับรังเดิม
อ่า
ซึ่งมันเป็นอันตรายด้วยทั้งหมดเป็นความเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นการเก็บรังนกอย่างคนที่เข้าใจ เป็นการช่วยชีวิตนกต่างหากให้เขาได้อยู่ต่อไปนั้นทุกทุกทางเลยนี่คือการอนุรักษ์ในรูปแบบหนึ่งและอนุรักษ์ตัวคุณเองอนุรักษ์ผิวหน้าเราเองด้วยเจนนี่ก็ควรนะคะบูมก็ควรนะคะ
อืม ค่ะ อืม
สักหน่อยนะคะไลฟ์มาราธอนขนาดนี้
พี่อ่านเจนอ่ะ เจนมีโอกาสได้ใช้ก่อนใครในประเทศด้วยซ้ำเพราะว่าเจนเป็นคนเปิดตัวสินค้านี้
โอ้ย โอ้ย
วายตายแล้ว
ใช
บูม่ช่วยด้วยพี่โดนขิง
หนูก็โดนขิงพี่อ่าน
เจนไปขายมาแล้วด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะคือเขาอะเห็นเจนไลฟ์สดหนักทุกวันเขาให้เจนใช้เจ็ดวันแล้วก็ไปขายตอนนั้น
นะฮะ อ่าจริงๆแล้วเจนไม่ต้องใช้เจ็ดวันแล้วหยุดหนูใช้ต่อไปเลยแล้วใช้นอน
อืม อ่าไม่หยุดไม่หยุดค่ะ
อ่ะแล้วบางคนนะของโดยเฉพาะ hydrogel บางยี่ห้อต้องใส่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอันนี้เนี่ยเขาใส่นวัตกรรมนะครับที่คุณทำแค่ยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีได้เท่ากับ หกเจ็ด ชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องทำนอนคุณทำแปะหน้าไว้แล้วมันดูดหน้าแล้วคุณเดินไปไหนมาไหนได้แล้วคุณมันไม่ไหลย้อยลงมานะแต่มันให้ผิวเราดูดซึมจริงๆนี่คือความต่างเลยแล้วเอายี่สิบนาทีก็น้อยไปเราอาจจะรู้สึกเสียดายเพราะรู้ว่ามัน
จริงค่ะ อืม
ค่ะ
เป็นของดีคุณทำสักครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บคุณก็นอนได้สบายใจอ่า
อืม
อยากให้ลองทำมาดีขนาดนี้แล้วนะครับแล้วราคาดีขนาดนี้คิดอะไรเยอะถามจริงนี่คือแบบราคาดีมากนะฮะถูกสุดๆแล้วอยู่กับเจนนี่ครับผม
อืม ค่ะ ความเป็นรังนกมันควรจะหลักพันเนาะพี่เนาะมันควรจะแบบ
โอ้ยจริงๆนะฮะ
หนึ่งแถมหนึ่งอีกอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาทำราคาแบบเอาใจคนไทยมากเลยอะเอาจริง
ถูก ใช่
ใช
ครับผมนะฮะก็แล้ววันนี้นะครับทำราคาแล้วก็ทำโปรมายิ่งกว่าเอาใจอีกนะครับอยากให้ทุกทุกคนได้เริ่มและอยากให้ทุกคนได้ลองอยากให้ทุกคนได้รู้จักเพราะบางคนบอกว่าสกอตที่ทำรังนกเนี่ยเขาทำแมสเธอพูดผิดหรือเปล่าอ่ะจากนี้ไปพูดได้นะดูกันตรงนี้ชัดๆวันนี้เขาลุกขึ้นมาทำแมสด้วยนะครับเป็น
่ อืม
product product ที่ตั้งใจและเขาใช้ยี่ห้อเดียวกันแปลว่าอะไรแปลว่าเขาต้องมั่นใจว่าสิ่งนี้จะอยู่ในคุณภาพระดับสูงสุดเดียวกันกับที่สกอตรังนกได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจทั่วโลกอ่ะ
อืม ถูก โอ้โหพี่อ่านพูดถูกต้องเลยเพราะว่าความเป็นสกอตจะมาแบบว่าทำให้มันเสียชื่อไม่ได้ด้วยสินค้าตัวใหม่ต้องดีเท่ากันหรือดีกว่าเท่านั้นสำหรับสกอตเลยจริง
ถูก ถูกต้องแล้วของดีราคาถูกมีอยู่จริงนะฮะแต่ว่า
ใช่ อืม
มันอาจจะไม่ได้มีอยู่ตลอดไปมันมีอยู่แวบๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราเราเราต้องต้องเรียกว่าฉวยโอกาสจากเมื่อโอกาสอยู่ตรงหน้านะครับแล้ววันนี้ที่พี่อั๋นลองเองแล้วก็ใช้เองแล้วก็มั่นใจเองนะครับคือถ้าคุยกับผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาพูดถึงขนาดนี้เลยนะในบรรดาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าทั้งหมดในโลกที่มี
อ่า ได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรดีเท่ากับการที่เรามาร์กหน้าเลยนะ
จริงค่ะหนูเคยได้ยินอ่าดาราจีนที่หนูชอบมากผู้หญิงเขาบอกว่าที่เขาสวยแบบเนี้ยเพราะเขามาร์กหน้าทุกวัน
จริงจริงแล้วถ้ามาร์คคือเขาให้มาร์คทุกวันนะเขาไม่ต้องแบบว่าอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเขาบอกว่าทำได้ทำเลยขอไปเลยทุกวันแล้วคุณเห็นความต่างเลยคุณจะออกงานคุณจะใช้หน้าซึ่งเราใช้หน้าอยู่แล้วไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับตัวนี้เห็นความต่างเลยเหนื่อยโทรมคุณไม่ต้องเดินเข้าคลินิกด้วยซ้ำตัวนี้จัดการชีวิตตัวเองได้เองแล้วใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเอาง่ายๆ
จริง อืม
พูดแทบตายก็ไม่รู้สึกแค่ลองราคาแค่นี้ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงกดจากวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งตรงนี้เลยนะครับที่ตะกร้าครับ
อ่า
ได้ค่ะขอบคุณพี่อั๋นนะคะ
ขอบคุณครับ
มีโอกาสเจอกันที่บ้านนะคะพี่
ได้จ้าไว้ไปหานะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พี่อ่านพูดเก่งจนต้องลองอ่ะ
ับ
โอ้ ขายเก่งมากพี่อั๋นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อามาตอนนี้ที่หมามีไปขายที่คุยแซบมามีโอกาสได้ใช้จริงขายจริงนะคะแล้วก็อย่างที่พูดว่าเราต้องยกให้สกอตเนี่ยเป็นแบรนด์ซูเปอร์พรีเมียม แล้วเขาทำมาร์กหน้ารังนกเขาเป็นเจ้าของสัมปทานรังนกที่ภาคใต้เยอะที่สุดแล้วทำแบรนด์สกอตรังนกที่เป็นดื่มใช่ปะ
อืม อืม
อันนี้คือเป็นมาร์กหน้าอะทุกคนแล้วแบบว่าห้า
โอ้โหนิ่มมาก
ห้าแผ่นต่อหนึ่งซองเอ้ยห้าแผ่นต่อหนึ่งกล่องวันนี้ได้หนึ่งแถมหนึ่งเป็นสิบให้อีกห้าสิบออเดอร์แล้วนะคะ แกถ้าแกไม่ลองมาร์กหน้าของสกอตไม่รู้จะลองมาร์กหน้าของอะไรแล้วใครที่ชอบมาร์กหน้าใครที่หน้าแห้งหรือว่าชีวิตนี้ไม่เคยมาร์กหน้าสักครั้งลองกดสกอตไปดูแล้วแกจะเลิกมาร์กหน้าไม่ได้อีกเลยการมาร์กหน้าคือรู้สึกได้ทันทีตอนมาร์กและหลังมาร์กเลยไม่ต้องรอถูกปะ
อืม
ทาครีมกินนู่นนี่นั่นอาจจะต้องรอบางทีอ่าเจ็ดวันสิบสี่วันแต่มาร์กคือรู้สึกสัมผัสได้เลยว่าหนึ่งเย็นทันทีที่เราเอ่อได้มาร์กลงไปหน้าแห้งหน้าร้อนหน้าไม่โอเคคือมาร์กก่อนเลยอันนี้เป็นของสกอตนะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่คนไทยไว้ใจอยู่แล้วนะคะอยากให้ซื้อไปนะวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะปกติกล่องหนึ่งหกร้อยเก้าสิบสองกล่องพันสองวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสกอตทำถึงมาก
เขาเขาทำพรีเมียมมาก
อืมเองดูดิ
อืม
แล้วเขาแบ่งมาให้แบบว่าให้ติดง่ายอะเนาะ
อืม
ทุกคนรีบจิ้มเลยนะคะให้อีกยี่สิบออเดอร์สุดท้ายนะ มาร์กหน้าสกอตมาร์กหน้าสกอตค่ะ
รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ
พี่ยูมาร์กแล้วนะ ใต้วงดนตรีตัว